สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุคนสุหมองสุบอนนะครับ
ว่าอะไรแกเขาจะเอาไปแกงคุณยังว่าเราออกมาหาหน่อใหม่เอง
มื้อนี้ มาเอ่อ สิกลับ
มันท่านได้เกิด
เมื่อมองเฮ็ดงานล่ะครับ ก็เลยมาหาของฝาก
เออมันคือทางเข้าเนี่ยมันเกิดเดี๋ยวฝนตกก็ไม่เกิด
ให้ ทีมงานที่อยู่หมองเฮ็ดงานครับพี่น้องสิมาหาหน่อไม้หาบักม่วงไปฝากทีมงาน
เออไม่มันเกิดหลายไหม
อยู่หมองเฮ็ดงานล่ะครับ พี่น้องเพราะว่าสิได้เดินทางกลับมื้อนี้ เอาไปฝากเพิ่นแหน่เดี๋ยวกลับไปว่าบ่มีของฝากเพิ่นสิจ่มให้อีกเนาะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามัน ลุงกับป้าเพิ่นปลูกอิหยังไว้แน่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันพร้อมๆกันครับผม
เห็นบ้าน เห็นหน่อใหม่เขา
ครับปลาคาเพิ่น น่าสิเอาคาไปนำนะคากำลังเป็นดอก
เอาดอกคาน้ำนี่ล่ะ
งามๆครับ ดอกคาคาแน่อิหยังแน่
เอาได้บ่ดอกมันน่ะ
เพิ่นปลูกไว้หลายครับ พี่น้อง ทั้งกล้วย ทั้งคาทั้งตะไคร้ กล้วยหอมพุ่นอยู่ทั้งพูนครับ
ไว้ไว้หอมไว้เขา
นี่เถียงหน้าเพิ่น ซ้ำเฮือนหลังหนึ่งล่ะครับ พี่น้อง
อะไร
สิมาลักหน่อไม้เพิ่นว่า หน่อไม้เพิ่น มีหน่อให้บ่บุพี่น้องมาเบิ่งก่อน หาซอซองเบิ่งก่อนโอ้มีอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับหน่อ สองหน่อ สามหน่ออยู่ทั้งพี่ครับ เอาอยู่พี่น้องหน่อใหญ่เติบอยู่ แกงได้หม้อหนึงแล้วพี่น้อง นี่ครับ เอาไปฝากทีมงาน คันคาย กำลังว่านเข่าหมู่ว่านครับพี่น้อง เพิ่นให้ออกมาซอยว่านเข่าอยู่ หมู่ว่านบ่ได้มา ปวดขาพี่น้อง เก่ากำเริบขาบวมมึงลึงมื้อนี้ยังย่างได้แน่ครับ เพิ่นว่านหมู่ว่านครับ นี่ครับพี่น้องสระเพิ่น สระมีสองหม่องครับ สระน้ำเพิ่นเพิ่นใช้ แผงโซลาร์เซลล์ครับขึ้น เพิ่นก็ ปลูกบักพร้าวน้ำหอม ที่ผมเอามาให้เพิ่นปลูกไว้ครับ พอได้อาศัย เพิ่นกินแหน่ยามยามอยาก อยากกินก็ มาเอา เพราะว่า เราบ่มีพื้นที่ปลูกคือเพิ่น ก็ต้องอาศัยเพิ่นแบบนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่นาครับ แต่เพิ่นเดี๋ยวก็มาฮอดครับพี่น้อง เพิ่นไปซื้องัวอยู่ครับ เพิ่นไปซื้องัวมาอีกตัวหนึ่งเพิ่นซื้อไว้แล้วสองตัวมื้อนี้ไปเอามาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วถ้าเบิ่งงัวเพิ่นงามบ่ เพิ่นสิ อยู่นี่แหละครับ บ้านก็ให้ป้าไปอยู่ ส่วนลุงกับเพิ่นก็มาอยู่นี่เฝ้าสวนเฝ้านาเฝ้า งัวเราครับ
น้องว่าล่าไปนอน
จะพาไปเบิ่งคอกงัวเพิ่นครับ นี่ก็สระอีกลูกหนึ่ง น้ำหลายอยู่ครับสระนี่ ปลูก บักม่วงปลูกอ้อยปลูก บักมี่ สารพัดละกล้วยบักหุ่งเพิ่นครับ ปลูกอ้อมสระไว้ พ่อได้กินครับลูกหลานมา ญาติพี่น้องมาก็พ่อได้มาอาศัยของเราแล้วครับ เรา บ่ขี้ถี่ดอกถ้าคอเราแต่อย่ามาลักครับ อันนี้ก็เป็น ขอกงัวเพิ่น ขอกงัวเพิ่นเพิ่นใส่หมุ ผ้าเขียวไว้ผ้าแหล่หรือว่าผ้าเขียว ให้งัวเพิ่น นี่ครับ ใส่ผ้าเขียวผ้าแหล่ไว้ บ่ให้ยุงเข้าผมคิดว่า คือมาถอดไว้จังซี่น้อนี่ พระพี่น้อง นี่ครับ องค์หลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่เนื้อว่านครับ แต่บ่ฮู้ว่าแท้หรือเก๊ แต่คันได้ส่องก็ พอสิบอกได้ว่า แท้หรือเก๊ครับพี่น้อง แต่ก็ เก๊แท้ก็มีองค์หลวงปู่ทวดไว้ก็อุ่นใจครับ คอยปกปักรักษาเฮา นี่ครับมาทอดไว้จังซี่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมามาหยิบเอาเฮ็ดจังใดนี่ อื้อบักพริกเพิ่นปลูกไว้ดกดีพี่น้อง เต็มต้นอยู่ครับนี่ครับ แต่เพิ่นบ่ได้ปลูกหลายหม่องปลูกหลายๆมันก็สิ ตายเบิดแล้ว เหลือฝั่งนี่ครับโอ้ดกดีขนาดพี่น้อง บักพริกโพนบ้านเฮานี่ครับ เบิ่งบักม่วงพี่น้อง ยังมีหน่วยอยู่ครับ นี่ครับหลายหน่วยอยู่ ทางพี่ก็มีพี่น้อง อู้ทางพูนก็มีหลายหน่วยอยู่พี่น้อง สิได้ เก็บไปฝาก ทีมงานคันคายเฮาครับ ยังเหลือหลายพี่น้องบักม่วง หลายเติบอยู่ พอได้เอาไว้ กินลูกหลานกินญาติพี่น้องกินแต่มื้อนี้ก็ สิมาเอาไปเบิดละ
พอมึงไล่สดแล้วก็ปิดมันถึงไม่เป็นน้อยๆอยู่บ่ถึง ไล่สดไปแล้วก็ปิดมากินหน่อยนะเด้อ
อันนี้บักหุ่งครับพี่น้อง ย้อนแสงแหน่จักหน่อย
ปิดมากินหน่อยนะ
เอาหรอติเห็นอูบ่ได้เนาะมีแต่สิหลับโอ้ยเห็นอูบ่ได้เลยเอานอนบ่นอนบ่ให้กินกล้วยเด้
ไป
มาแล้วพี่น้อง
ไม่พี่ไม่ครับ
เพิ่นได้ราคาส่ำใดล่ะ
โอ้แพงแพงแพงสามสิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้คันแพงเขาบ่ขายให้ดอก
เดี๋ยวเจ้าของนี่ละว่ามันแพง
ไปไหน
มันแพงวะ
ไปไหนไม่ไปไหน
ตัวน้อยแม่ มันใจไหมมันจะค่อยตัวใหญ่
เมื่อนั้นตลาดกับมูเนาะ
เออ
ตลาดกับมูอย่างเงี้ยอะไรเป็น
สามหมื่นเจ็ดบ่
แต่ของมาเลี้ยงกันไว้เนาะอ้วนแม่แต่ของเลี้ยงดีกี่กัน
เลี้ยงจักเดือนเอง
ตะกี้กันที่น้อยๆ
มันมันนั่นมันเป็นหนังหนาตรงนั่นเนาะ
ตะกี้กันที่น้อยๆล่ะล่ะ
แต่ว่ามันหนังก็เป็นแบบก็เป็นพวกนี้สิเนาะคนละหุ่นนะ
ว่าแต่เพิ่นมาส่งฮอดพี่ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
นี่คือพยายามไปเบิ่งอันนั้น
อู้บักไก่หนึ่งเจ็บขาก็เจ็บ
มันนั่น มันอันนั้นเนาะก็เลย
ปวดก็ปวด
ก็เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วโอ้แต่งตัวรอแท้มื้อนี้
นี่เรียกว่าธรรมดา
ธรรมดาติโอ้ยบ่แม่นดอกธรรมดามนขี้ตมโอกโลกอยู่
บางอย่างนี่มื้อเช้าไปเข้าห้องน้ำถอด
เออนั่นล่ะถอดไว้ผมก็ว่าอยู่ว่าคือถอดไว้จังซี่
ถอดแหวนไว้ถอดผ้าไว้ลืมมื้อเช้านี่ไปฮอดตลาดตร้งแม่เราคือพ่อแม่
โอ
ชื่อใจน่ะ
ถอดไว้ยังจังซี่หายขึ้นมาเหลือก็ว่าผู้มาเลยเอาว่ะนี่
ไว้เขาบ่ได้แม่
มันเขาบ่ได้เลยนี่ว่างอยู่
ว่าเอาบ่ได้เบิ่งซ้ำได้ยังมาบ่ได้เบิ่งเลยเนี่ย
มันบ่แม่นว่ากันบัดนี้ล่ะว่ากูสิฮู้ว่าคนเขาบ่เขาของกูว่าซั่นดอก
เออสายตัวใหม่
นี่เด้
โอ้งามอยู่
งามงามน้อยๆ
โอ้ตู้มันก็ซ้ำนี่ล่ะ
งามน้อยๆ
งามอยู่นี่
เอาปลูกไว้พุ่น
เดี๋ยว
ปลูก
สาม
เดี๋ยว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 น้ำมาให้กินเดี๋ยวเอาน้ำมาให้กิน
ใต้ไม้กลาง
สามสิบเจ็ด
อืมสามเจ็ดห้าร้อย
ถือว่าได้งัวงามอยู่นี่
สามเจ็ดห้าร้อยนี่นั่น
เขาแถมกระดิ่งให้พร้อมนี่ละของแถมเพิ่น
ไอ้ว่างแกปลูกกันไป
ถือว่างัวงามอยู่พี่น้องไปเอามาวังมื้อเช้านี่แหละครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ละเอาสิ
เอามาเดี๋ยวนี้มาฮอดเมื่อกี้นี่ครับ
แรงตัว
น้ำกินทา
อันนี้
ออดสิมามื้อแลง
อันนี้เงินโอ้ได้งัวแล้วมันสิมาเมื่อแรงนี่แหละมื้ออื่นมันหยุดเนาะ
อ๋อ
มันก็สิออกบ้านมันใบย่างคืออีไม้
ที่นี่มันยาวกันออกยาวไปพุ่น
เอามาสามตัวมามื้อนี้อีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิหาอีกตัวหนึ่ง
กินน้อยก็ลูก
เอางัวแม่มาทั้งเบิดเลยครับเอาไว้มา
ปลูกย่าง
แพร่พันธุ์เอานี่ตัวนี้ตัวใหม่
อ๋อกินหมากองุ่นมักมันกุดดิ
กินรสมากะ
ตัวนี้มาก่อนสองตัว
กินรถมักกุดก่อน
เอาเอาอยู่นำกันดีๆเด้อ
น้ำกันได้อลูกเด้อ
นี่
หน้างามครับพี่น้อง
หน้าตัวนี้งามอยู่
แต่หน้ามันบ่เหย่า มันงามอยู่ครับ
หนาคือ
ถ้าถ้าหน้าเหย่าๆนี่ทรงบ่คือกับ
เป็นหนาตัวแม่
ตัวงามอยู่พี่น้องคุ้นอีกจัก
เบี้ยหันเลย
สองสามเดือนก็ใหญ่อืดลืดแล้วครับพี่น้อง ไปเอาบักม่วงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้ป้าเพิ่นเก็บให้เก็บเองบ่ได้เก็บหลายเดี๋ยว ถึกให้
สามหน่วย
สามหน่วยก็เอาสามหน่วยนั่นละ เอาไปฝากทีมงานคันค่ายเฮาพี่น้อง
แกดูหน่วยบักม่วง
เดี๋ยวเพิ่นว่ากลับบ้านแต่ละเทื่อบ่ได้อีหยังมาฝาก
แกเบิ่งบักม่วงมาไป้แก
โอ ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเลย
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
เบิ่ง
มันบักม่วงเพิ่นน่ะ
โอ้
งามบ่งามบ่
เขาเอิ้นพันธุ์นี่หยังครับ
งามเมืองยาติ
นั่นยา
ยาเมืองยา
บ่
ของ บักม่วงคุณยา
อ๋อ
งามงามเลยเห็นบ่
ใส่ถุงตัวพี่น้องบัดนี้
อืม อืม
นี่ครับสองหน่วยล่ะ
เกินแล้ว
ให้เพิ่น
นี่
เห็นหน้าเพิ่นนำเดี๋ยวลูกสาวเพิ่น สิให้ให้ว่าผู้ใดเก็บ
ได้เก็บบักม่วงก่อนดิ
ผู้ใดเก็บบักม่วง เอ้ากับแม่ตัวก็สิได้ด่าแม่ละบาดนี่บ่ได้ด่าผู้คอเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ดาผู้ขอได้ประเทศนี้ นุ่มบัดสิมาหมูอีกแม่งเอา
เดี๋ยวหลานก็สิมามื้อแลงครับ เพิ่นเลิกงานเพิ่นก็สิแล่นมาเพิ่นหยุดหยุดวัน
วันจันทร์
วันจันทร์
เออ
หน้าหยุดวันอาทิตย์บัดนี้บ่พอกันจักเทื่อดอก
ก็พอกันจะเสีย
แต่จะคุยโทรศัพท์กัน ข้อหากันเอา
เอา
ขอบคุณครับ ใส่เกลือ ใบบักเอาใบบักขามอ่อนมาขยำใส่เกลือกิน
เออ
โอ้ยคักขนาด
ถ้าขนาด
มันก็มีหลายครับ
อันนี้อันนี้มันเป็นมันสุกรุ่นเขา
ครับเที่ยววังหันอยู่พูนมันก็มีหลายก็เลยว่าบ่เอาดอกเอาไว้ให้ป้าให้ หลานกิน
มันก็บ่ถึงเนาะผู้ใดสิเอาถึงล่ะ นี่สมขึ้นเนี่ยใส่ต้นมันนั่น เอานั่นนี่โอ้
อ่าขอบคุณครับ
เป็นม่วงเอาม่วงเลย
เอาพอแล้วล่ะป้าเอาไว้ให้หลานกินน้ำแน่
ไปอันเก็บไปเมื่อวานหลายหน่วย
ได้แล้วครับนี่ครับ ข่าตะไคร้บกฮุง ทางพี่กับบกม่วงได้ของฝากไปให้ทีมงานครับ
ได้ตักได้ค่ากับกระทงปุ๋ยหนึ่งที่ว่าเมียมาตัดออกเอง
<laughs> ข่ากับตะไคร้กับดอกข่าแล้วก็ บกฮุงหน่วยหนึ่ง บกม่วงถุงหนึ่งถุงงูหิวหนึ่งครับพี่น้องแต่ว่าหน่วยใหญ่ครับ ก็สิได้ ไปเก็บ ของเก็บหยัง สิได้ออกเดินทางตอนประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ยพี่น้อง สิออกไปเฮ็ดเวียกแล้วนี่ เจ้าของเถียงเพิ่นเถียงเฮือนหมู่นี่หลังบักใหญ่หนึงครับ
กินปลาแดกบองกิน
บอง ปลากระป๋อง
ไอ้ ไอ้ต้มปลาเครื่องเครื่องตอน หมักพริกกะยุต้น
สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง
ผู้ใดถ้าบักเขีย
เพื่อรับชมคลิปใหม่
ถ้าบักเขียหันเหลืองเหลืองเหลืองต้นยัง
ๆและอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
ตัง
เพิ่นแล้วแต่มันบ่เก็บเพิ่นว่าหาเจ้าของว่าเขาว่าสิเก็บแล้ว